คำสั่งในโจทย์ข้อที่1นะเขาบอกว่า ลงทุนในที่ดิน5ไร่และ1ล้านใช่ไหม น้องๆก็เอา5คูณ1ล้านก็จะได้เป็นค่าที่ดินตรงจุดนี้แล้วครับ เขียน5คูณ1ล้านน้องก็จะได้5ล้านอย่างนี้เป็นต้นนะบรรทัดต่อมาปรับปรุงที่ดินใช่ไหม คำสั่งข้อที่2ก็คือ5ไร่และละ600,000ก็เอา5คูณ600,000น้องๆก็ได้ตัวเลขบรรทัดนี้แล้วครับเนี่ยค่อยๆทำแบบนี้ทีละตัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พอเสร็จปุ๊บโจทย์เขาบอกทุนจดทะเบียนมาใช่ไหม ทุนจดทะเบียน10ล้านน้องๆก็ใส่10ล้านตรงนี้ งั้นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนลบทุนจดทะเบียนน้องก็จะรู้แล้วเงินกู้ขาดกี่บาท ก็ใส่ปึ้ง จบตอนล่างย้ายไปทำตอนบนอย่างเงี้ย ให้เริ่มต้นแบบนี้ก่อนนะครับพอเห็นภาพขึ้นไหม เนาะเดี๋ยวเราจะมาคลี่ดูว่าในการไล่ทีละอันทำยังไง เวลาไปเริ่มกล่องบน มันจะไปสู่ คำสั่งข้อที่6นะข้อที่6เขาบอกเรื่องของยอดขายมาใช่ไหมครับ คำสั่งข้อที่6ยอดขาย5ล้านเนาะ ขายในประเทศหมดเลยเครดิต3เดือน นะครับมันก็จะกลายเป็นว่า เขามีลูกหนี้การค้านะเกิดขึ้น นะครับ แบบนี้นี่สมมติถ้ามาใส่กล่องบนนะ5ล้านคูณ 100% ว่าขายเชื่อหมดเลยใช่ไหมคูณ3เดือนเงี้ยก็ใส่ตัวเลขไปก็ออกมาเป็น15ล้าน อย่างนี้เป็นต้นพอทำเป็นแล้วนะนี่คือตัวอย่าง เมื่อได้กล่องล่างได้กล่องบนใส่ให้หมดก็จะรู้แล้วนี้เท่าไหร่อย่างเงี้ยอ่ะลองเติมดู แล้วใครได้คำตอบนะว่า working cap ให้เท่าไหร่เงินกู้ให้เท่าไหร่ลองแปะแชทมานะครับอาจารย์ให้อีกประมาณ ไม่เกิน10นาทีเนาะเดี๋ยวมาค่อยๆคลี่กันทีละอันนะครับ ปิดไมค์ปิดกล้อง อาจจะตอบให้ คำถามคือขายเชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์ซื้อเชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์โจทย์ไม่ได้บอกเวลาที่โจทย์ไม่ได้บอกแบบนี้ให้ตีเหมาเข่งไป 100% เลยครับ เอาหลักแบบนี้เพราะเวลาเราคุยกับคุณลูกค้าเนี่ยนะครับบางทีลูกค้าไม่ได้บอกมุมของคนทำสินเชื่อเราจะตีให้เป็น 100% ตี 100% เนี่ยคือมุมช่วยลูกค้านะลูกค้าได้ประโยชน์ นะครับให้คิดทรงนี้เลย นะ โจทย์ไม่ได้บอกมาก็ตีเป็น 100% เอาหลักการแบบนี้นะครับ มีเพื่อนตอบว่า working cap 17.25 น้อยไปนิดนึง <laughs> น้อยไปนิดนึงเดี๋ยวน้องๆใส่ตัวเลขมาเรื่อยๆต้องถูกสักตัวหนึ่งแล้วเนาะ <laughs> เชิญต่อหน่อยขอลุ้นต่ออีกหน่อยหนึ่งน้อยไปหน่อย ยังไม่ถูกนะยังไม่ถูก